สุดท้ายเราก็ถึงที่นี่แล้ว
เย้
แต่ตอนนี้จะไม่ไหวแล้ว
โอ้ สังเกตว่า พื้นที่มีกว้างแต่เราไม่ยืน
เราอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
เราเบียดกัน
เราหนาวมาก
ใช่
ที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ
สุดยอด
Kinabalu ค่ะคือ
ใช่
เป็นที่พัก
ฮะ
ไว้ลงทะเบียนด้วยเป็น reception ด้วยเป็นที่ทานอาหารเช้าด้วย
ใช่ ห้องอาหารด้วย
อะไรด้วยก็คือทุกคนพอมาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมาถึง
ถูกต้อง
มาลงทะเบียนที่นี่
ครับ
อาจจะปากแข็งนิดนึงนะคะเพราะว่ามันตอนนี้ประมาณ4 องศาแล้ว
ยี่ สยอง
4 องศา
พระเจ้า
4 องศาในความสูงที่เท่าไหร่คะพี่ป้าน 3,000
3,200 กว่าๆนิดๆ
กว่าๆแล้ว แล้วก็ลมแรงตลอดเวลา
ใช่ครับ
ต้องครับ
แต่จะบอกว่าในขณะที่พวกเราจัดเต็มขนาดนี้เรายังไม่หายหนาวแต่ข้างหลังเรานะคะบรรดาลูกหาบ ใส่ชุดบอลเตะบอลกัน
ใช่เตะบอลกัน
สบายมากเลย
บนยอดเขาอันสูง
บนยอดเขาสูง
มีลานให้เล่นด้วย
มากๆเลยใช่
มีเตะโกหนูด้วยนะ
โกหนูด้วย
สุดยอด อยากจะไปเล่นกับเขามากเลยแต่ว่าไม่ไหว
ตอนนี้ ประมาณ5 โมงค่ะแต่จริงๆเรามาถึงสักพักแล้วเนอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับกินข้าวเรียบร้อย
อ่าฮะ ก็ตอนนี้เราได้กุญแจห้องพักอะไรมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องขึ้นที่พักแล้วแล้วก็ไม่เกิน1 ทุ่มเราต้องนอนแล้วค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นประมาณเที่ยงคืนครึ่งถึงอย่างช้าคือตี 1 เพื่อที่เราจะได้มาที่จุดนัดหมายตรงนี้ทานอาหารเช้าประมาณช่วงประมาณตี
ใช่ ครับ
2และเดินขึ้น
ตี 2:30
ยอดที่โลพีค
ใช่
ตี 2:30ค่ะ
ใช่
โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 01:58 น.ตอนนี้ข้างนอกอากาศประมาณ 3 องศา
3 องศาภาคพื้นหนาวมากเลยอ่ะจะบอกให้แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีอาการปวดหัวเพราะว่า มาจาก ระดับความสูงมันจะทำให้เราปวดหัว นิดนึงแล้วก็หายใจลำบากนิดนึง
อืม
ก็ค่อนข้างยากสำหรับคนที่เกิดเมืองร้อนอย่างพวกเรา
ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่า เด็กสี่คน มาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไรที่นี่ แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้แต่งขนาดเรานะ แต่เขาก็ยังโอเค ด้วยความที่บางคนเขาเป็นคนท้องถิ่นที่นี่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นชาวต่างชาติ
ใช่ครับ
ที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับอากาศประมาณนี้อยู่แล้ว แต่เราไม่คุ้นเลย <laughs> เราไม่คุ้นเลย
เราไม่คุ้นเลย
อุปกรณ์ที่เรามีก็ค่อนข้างจะ ไม่พอเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามเต็มที่
โอเคครับ
พยายาม เลี้ยงตัวด้วยน้ำร้อน
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังรออาหารเช้าอยู่ เป็นอาหารเช้าที่ กินเช้ามาก ตีสองครึ่งเราคาดหวังว่าวันนี้เราจะได้เห็น
ตีสอง
พระอาทิตย์ขึ้นบนยอดที่สูงที่สุด
ต้องครับ
ในระดับความสูง 4,000 เมตร
ใช่ค่ะ
หวังไว้อย่างยิ่งครับ
Thailand off limit ตอนนี้ถึง ไฮไลท์ของเราแล้วค่ะ มันจะเป็นหน้าผาชัน แล้วก็ทุกคนต้องฝากไม้เท้าไว้ที่ ไกด์ของตัวเอง แล้วก็ไต่เชือกขึ้นไปนะคะ
ใช่ ใส่เสื้อครับ
เราไม่แน่ใจว่าตอนขึ้นเนี่ยเราจะ ถ่ายรูปเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนลงเราถ่ายให้ดูแน่นอน
ครับตอนนี้มืดมาก
ตอนนี้มืดมาก สู้ๆ
มีแสงแล้ว สุดจะหาคำบรรยาย
หิวมาก
ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ กับมดตัวเล็กๆอย่างพวกเราสี่คน
ไปตรงนู้นเราจะได้ถ่ายภาพได้
พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว
เราต้องมองนี้ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Low Peak นะคะ ซึ่งจะสูงกว่าตรง South Peak ประมาณ
South Peak 500 เมตร
500 เมตรได้ แต่เป็น 500 เมตรที่ทรมานมากๆ ขนาดตอนนี้เนี่ย ท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ยังหนาวแบบว่า เกิดมาไม่เคยหนาวขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นความอดทนที่แบบว่า off limit จริงๆ โอ้ย ในสุดก็ถึงแล้วเย้ ยากมากเลย เก่งมาก มันเอาขึ้นมาจนถึงแล้วเนี่ย ไงบ้างเหนื่อยไหม แล้ว 4,095.2 เมตร สำเร็จแล้วกลับไปอวดเพื่อนที่บ้านได้แล้ว น่าเสียดายค่ะเราไม่ได้เอาธงไทยมาเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าสำหรับวันนี้นะทุกคนเราสี่คนพิชิตใจตัวเองได้แล้ว เรา off limit แล้วค่ะ Thailand off limit เย้